น้ำหนักเท่าไหร่เดี๋ยวนี้น่ะน้ำัเจ้าน่ะ40โลเต็ม40โลเต็มเลยบ่ดบ่น้ันี่บ่แลนี่เนาะบ่แวนี่สิได้ด้บ่ กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบอร์สุขูสุขคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะบอกว่าจะอยู่ในประเทศและกระต่างประเทศพี่น้องเนาะื่อนี้กับเชียงอยู่บ้านนุ่นสันพี่น้อยอยู่บ้านของน้องตองนี่แหละพี่น้องเนาะเดินทางมากในช่วงเวลาตอนเที่ยงพี่น้อยเนาะเที่ยงแล้วกัพอดดีบเชียงก็มาเป็นสะพานบุญให้ทางพอตุ้ยกับเมตุ้ยพี่น้อะที่ทางพอกระเมยจะเจ้าหน้าบดานให้ทางน้องตอง แล้วกาทางพ่อกับแม่เพิ่นกาให้บุเชงนี่ซื้อขาา้าวน้ำซ้ำปลาหรือว่าเป็นอาหารการกินของยู่นหละพี่น้องเนาะอาเป็นของแหง้งพี่น้องเอยจะมามอบให้าทางอาณาครอบครัวของทางน้องตองพี่น้องเนาะโดยกะบบุเงกัซื้อมาแล้วพี่น้องเอยเป็นอาณาเนยูเนย์กินข้าวนา้ำซ้ำปลาพี่นเนาะเดี๋ยวเาไปเบิ้งน้ำกันพะี่อนเอ๋เนาะในช่วงเวลานี้จักเป็นอเหตุแห่งยูเพี่น้องเนาะโดยกะก่อนอื่นเด้อพี่น้องเนาะบุเชงก็ต้องกราบขอบุญขอบคุณทางพ่อตุ้ยกระแม่ตุ้ยพี่น้องเนาะอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเนาะ ที่ได้ไว้วางใจใไปเชื่อนี่เป็นสะพานบุญให้เด้อเนาะกับขอให้เม์และพ่ออยู่ทังต่างประเทศแต่จงมีแต่สุขภาพทางกายแข็งแรงเดินทางไปใส่มาใสกับขอให้ตลอดและปลอดภัยเด้อเนาะสาธุไปหน่อยเนาะเนาะเมงจักระจันพลึกดอนน่พย่น้องแต่สวดสวดดุนี่เนาะโดยกับลุงไปนอกเนาะมานํำกันเมื่อนี่ดูดีดอนี่ หน้ามันหน้าจักรจันหน้าจักรจันเนาะลุงหน้าจักรจันพี่น้องแบบเสียงเลไลอันนี้แบบจักระจันเลไลเนาะฮะเพิ่นยูอยู่หรอเนาะดูยูยูอะไรนี่แหละพี่น้อยพอดีเอ่นเลยอ่าข้าวสารเนาะหนึ่งกระสอบแต่ก็เกลือเป็นแพ็คเลยพี่นุ่ยเกลือวะเอาแบบใช่เต็มเมกเลยเป็นคุ้มสองปีเลยแล้วนะโอ้โหเว้ยเน๊ โอ้มีกินอะไใบเตยเกลือใบเตยเกลือก vale ็วัดขึ้นกันแน่ว่าเสียงไอ้เกลือเขาใบเกลือดิอ๋อหนึ่งเขาห่อนใบเกลืออ้แบบเล็กน้อยมันมากินไดนว่าเสียงกินง่ายเขาใบเกลือเขาใบเกลือแซ่งได้พี่น้องเยแล้วก็เป็นอันนาในอยู่ในกินเนาะมาม่ากับปลากระป๋องปลากระป๋องอยู่ในรถพุ่นเนาะปลากระป๋องแล้วก็ทั้งสื้อผ้าหน้าเพนี่เสื้อผ้าหน้าเพนี่ก็จะเอาลงให้ทั้งครอบครัวเพลิน เลือกใส่เลยเนาะใส่ตามใจชอบแมนผมอันเสือผ้านี่เป็นของทางอันของเวลาอ๋อเป็นบริษัทผนว่าทางพี่น้องเผนมาให้ลายลดเนเก็บไว้เนาะผ้เลือกไว้ให้ทุ่งให้พวกเชียงผนว่าแล้วแต่ผู้เชียงจะไปหม้อให้่ควบคู่อะไรกรแตคนหน่งโดยโดยโดอาจะมาหม้อให้ทางน้องตองบอนน้องตองนี่ก็มีอีกญาติเพื่อนลายแมนเนาะเอาไม่แต่จะเอาลงสอบไม่ให้เพื่นไว้เลือกโดยแบ่งกันเลยเนาะลุงฮุบพเกิ่มเยักลงไป โอปานนั่นเนาะกันว่าจะเท่าใช้ปูนอะแมนดูไงว่าอะไรเแถวนี้ก็ได้ว่าเชียงคือกันได้เนาะโอ้มันงามเลยงามกัโยคือว่าอะไรเจ้าเนยไปว่าจะเชปูนได้เขาทานนี่เท่าไรเดียสาทานนี่เขาทานนี่ก็สอบหนึ่งห้าสิบโลพันละกับอันมีปองมีเป็ลกเป็นนัวเนาะปลากโบมีพี่น้อยมีเตอันนี้อ๋อมีน้ำสงน้ำตาลขนมประเดกขนมขนมเนา ออาากศ้นแทเสดบีบีนี่ลุงมาให้งตะกุบมาโดดขันย่ำเดี๋ยวนี้เลยพัดเฉดเดียวบริเยงเข้าไปทักท้ายเพื่อนก่อนเนาะเจ้าเจ้าเจ้ารเพื่อนมากเอาเครื่องก่อนพี่น้อยเจ้าเจ้าเจป่ะพี่น้องเนาะป้าทูอ่าเป็นได้ไรเนาะอ่ายังอยู่เนาะพอกับลูกต็เหมือนนี่เนาะโอ้ Ô <laughs> <Sẽ bài đi. cười> oh, chốt nhằng đi bạn này nó. Chốt mưa này, vào Ồ oh, thô bò. Rồi. Wow, bạn này mà cái gì hay bự thô cả đấy này. <cười> <cười> oh. được rồi, được rồi à bữa thô tí to nó. Được rồi. Mới nào nó, cho phải Rồi. <laughs> được rồi ngậm โอเคเนาะมาเนอาโบโตไว้ให้เนาะพี่น้องเยนะเอาไว้ทุงก่อนสะเปิดติดต่อเออหนึ่งก็มาแเขามาไฮเลยบอกว่าเนี่ยมาเสียกเองนะตัวนี้มีได้ดิโดยโดยฮู้เนาะอันรถจักคือไว้ใกล้ไฟแท้คือบุญยุ่ออกไปพุ่นไงไอสิแปลงเลยที่นีเข่าแปลงเวอร์สีทาเนี่ยตีบบัไร่อยู่บ่โดยสิเอาสู่หน่อยขึ้นเลยเพราะสู่หน่อยตกแต่จังมันบ่ดัง บ่ไปก็บ่ออกใช้ยันแบบใดน่ะน้องต้องมายันเบิ่งอยู่เสียงมันเป็นแบบเนาะมันมสหอยเด้อแลโอ้แบบนี้บ่สู้น้อยย่านน้อยตกเลยบ่ว่าบ่บ่ตกถ้าบ่ตกก็มันย่านนก็สูน้อยน่ะย่านแหละมันมันดึงโตจักใหญ่บ่ได้มันก็เลยบ่ติด วันติดเราก็ไฟบ่ออกเลยแม่นไฟบ่ออกเลยเลยมีแต่เปลี่ยนโสน้อยเนาะเลยอ้าโทต้องเลยวฮะเราเปลี่ยนโสน้อยใหม่เลยก็สิเอาข่าวหานู้มีเงินที่ต้องต้องมาต่างเงิงต่างตามศูชุดเลยเคยเอาขึ้นยุกเอาขึ้นแต่วันวันนี้ที่เอาไปซ่อบสัมบอ้ซ่อมเองที่สอมเองเลยเลยไได้ยี่บ่ ใส่เม้นเคยใส่เยอะเคยเห็ดอยู่บ่โด้วยโอ้ใส่เองหรือกะใส่แว่นเองโดยวยด้วยเนี่ยตอนแรกเราไปหาหันสอบมันรอเรื่องเงินอันนี้พอมีเบอรลายเด้นี่เนาะไปถามเขาบางนั้นว่าหกแสนคนนะใส่สูบใส่แว่นที่สั้นแบบเบิด์ทหารรวมไปด้วยหกแสนโดยไปเพื่อว่าน้องตองวังกันนั้นเพื่อนไปถ่ายนี่ดินี่ถ่ายกุญแจนี่ ของกุญแจนี่วางเบาเสียงของเง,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 งนินหายแสนหนึ่งแต่เก่ากันด<อ>ําบามันติโบได้จะได้กรบโบได้แต่ไปทายอันนั้นเขาบอกว่าแสนแสนแปดวันเจ้าอันเท่าเงินหายเจ้าไปเปลี่ยนพวกกุญแจนี่บอกโดยวันนี้มันพ่พอพอจกให้น้องต้องแปดที่ปันจัะว่าอะไรเป็นแสนแปดจัะว่าอะไรมาเปลี่ยนนัะนะะ<อ>่นนะครับโดยว่าพี่น้องต้องคือบอกเอาส่งเสียบ,บอกว่าว่าแสนมันใครหามนำมนก็จิบ,บดั่มบาเลยนะว่าอันนี้ นึ่งมเงงยังได้หวานเนี่ออยว่าถ้าในขนหนามมันยังโดนมันตายเรียกว่าสิมาดทายมังสูงหน่อยก่อนโดยโดยก็แสดงว่าคือสีอึดหนามและซ้วาวันนี้อาบมาันก็ไก่ขึ้นกว่าหน้ามนี่ก็คือไปเอากระตุกมันไปเอาอยู่พุ่นบโ่โดยหาบมากใช่บ่อหาบมากเอาโอ้ใช่มันคือฝาเพคือบบมีใั่ไปเสพต์ฝามันพอยู่บนอยู่หน้าอาบนนี่ยหน้ามันมันว่าไปตักน้ำส่ะบ่อโดยแม่นักน้ำสระนะครับว่าโดยโดย เอาครูใหญ่ตัวค oh, <ged> ูเส <es. ged> ียมันหาบ้าโบราณเต็มหมดก็หาบ้าโบราณไข่ตัวนี้ไข่แหนมันบวเฟือเอาใส่ตัวละนั้นเลยครึ่งเนอน้องจ้องกับหาบหนึ่งพวกกับหาบหนึ่งซอยกันเนาะซอยกันยางน้ำกลืนกันได้ห่ดได้ได้พงวันนั้นเลยเลยเลยเจะได้หมดเนาะอันเป็นนี่ได้เขายั่งอยู่บ่อยยั่งในกินยูสิฮารุนี่แหละมาสิฮารุ โดยอันน้องตองนั่ะถามน้องตองก็ได้นะอันน้องตองนราเพิ่ได้ไปคุณมันเนาะโดยเบิดเลยได้เบิดตอนเงียมันมีเบี้ยเฮ็ดบาทนี่เนาะโดยมีเฮ็ดซอยพ่อซอยแม่พันอ๋อะคอยปริ่มลูกมือให้ทั้งพ่อเนาะโดยสมปูลสมยางกาคือว่าน้าเฮ็ดยังกาเฮ็ดไปเนาะโดยโดยดูหอนได้ไอ้เมื่อนี่นะ ทางอันครอบครัวนี่ทางแม่น้อยเพิ่นยังทันได้มาเนาะเด้ออยู่เพิ่นได้อยู่นําน้องอ้อมแม่น้องอ้อมอยู่บ่ได้อยู่นี่มันแดดซอังอยู่บ่ได้ดอกกปบอยู่มเที่ยงหเียงนาเขาะครับฮ้อนแฮงเนาะวระลเครื่องเียวาเปลี่ยนกันลมนี่สลับหมุนเวียนบ่โดยโดยเลไปขึ้นร้อยเอาของนตอมคักของลเพิ่นเอาเพิ่นไปเลี้ยงอ๋ออันตัวนี้บ่เนาะ ยังใบพัดมันหักบ่อหน่ะนะโดยอ๋อแล้วมันสิพัดได้อยู่บ่อหน่ะนะได้อยู่โบเย็นมาได้แดงได้แต่ว่าโบเต็มที่มาได้เนาะโดยเพราอใบพัดตัวนึงมันหักไปมันมีสี่อันหักมันหักออกสองอันได้ก็ได้ตทหารสิบเปอร์เซ็นต์บาทนี่โบเต็มร้อยหาซิปออกไปได้ดิเดี๋ยวยูหาซิปเนาะโดยโดยโดยน้อฮะสิซ่อมรถเนาะบาทนี่โดยซ่อมรถคนหลังวันโดยโดยอฮะสัด จัดไปสิไดเนาะโดยเออๆเอาอันมื้อนี้บ่เสียงเดินทางมากะอาจะมามอบเข้าอันนี้ก็แนวอยู่นกินมาให้เด้อโดยเนาะพอดีทั้งแม่เพิ่นอันที่จะเจาะน้ําให้เนาะทั้งปู่ตุ้ยกับแม่ตุ้ยนี่แหละโดยๆอ่าเป็นข้าวน้ําาปาอยู่นกินมามอบให้เนาะไปเบิ่งนํากันอยู่รถพุ่นแหพี่น้องเอ้ยโดยๆน้องตองเนาะไปเบิ่งนํากัน À, bạn này nó khai à, thả, phá thải luôn nó này bò à, sửa này cả men đó, áo chứ bò sửa ao à, cho này phải sửa luôn má con cái này nó เมนบดเลยน่ชออเยเด้อยมื่อแรเจ้ัดขัดบึงเนาะเลยเด้อฝังนี้กับแบงกันไปเหน่อยีเนะไงไม่เงยบไม่ยาเนาะว่างไว้ยังไงเนาะเดี๋ยวจังหวเบึงไปเอานยกินกอนบันีเนาะโดย đây rồi lại cần phải thân Học cửa mà hãy đơ ra phải hết việc bài khẩu với đó Đời đời Không chậm chèo khi bài cửa áo bản <laughs> đôi đại yêu đại gì nó năm nát cái đấy rồi nè năm nát cho này si ship lô tìm si ship lô tem nó à điều gì anh ao cái cái này à, này lại bạn เบิ่งน้ำกันบะมีอย่างน่เนาะโดยอันนามีขู่วะเนาะไปเอาปองปลาก่อนมีอยู่ีบ่โดยกระซามันก็ได้เจ้ามาได้เสร็จป่ะใส่ปองปลาซื้อโบนั่นดอกโบน,นั่นก็ได้ à, ừ, mà áo vòng con phía nội à, cho kép rồi ship hạ bóng rồi xe cả xam luôn thế nắp này quá này xiềng này nắp bạn này có gì có là, lại hẹn à, ok, rồi nó, à, lại nó gặp lại nè gặp บาทนี à, ่เนาะเลยเถอะเลยเถอะะถือว่าเต็มคาราบิลเนาะอ่ะอันนี้ขนมน้องเด้ออ่าหลักลักเลยกัน้ำตาลน้ำตาลทรายเม่นบ่เม่นบ่นตาลทรายเม่นเกลือบ่อ่าอันเละเนาะนี่แหละเกลือ không chịu bằng nhà thủ, nó thùng ninh hay bóc nối ní cả thùng nướng ngót nơi tay của bưu ok anh ta có chị sai bớt nâng nị bói đi ว่านางังละอดรายเดือนเติบอยู่ถุงนึงนี่ถ้าตะเกานี่ใช่หรเบิร์ตใร่เนาะทอดบถอันอาทิตย์หนึ่าานาานนนงโดยถุงชับนี่ไล้เป็นง่วนี่เกลือและเกลือนี่สองทำทิอแสดงว่านี่ชุดนี่นี่จุดลืมผู้รับบัตนนี่เนาะโดยโอ้โดยโดยฮะโอเค้วบานี่เนาะ เขานำซานปาเสือผ่านี่ก็ดึงออกมาไว้เบิงน้องเด้อเด้อเด้อดึงออกมาไว้เบิงมีเบิ้ลอยู่ในหาดหลายนะมีแต่ทั้งญาติพี่น้องเนาะไสกันเลยทีเพิมม่นมาเยมมายามถาเจ้านั่นก็นให้เิ่นดูดใส่เบิง đấy hey, ngam vô vừa đôi mày thì tớ ngam mh mh cái mh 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 จะว่านหลายมีเตเสือมยิ้งมาจกรอกในกระเป๋าดเนยว่ารอบคร้าเพิ่นมีครอบครัวเพิ่นแต่มิตผู้ยิงผู้ยิงม่แตแม่เพิ่นอะไรอืโดยมิเตอันเจ้ากะเลือกเบิงเนาะโดยถามีก็จังหาเบิกน้องเได้โดยโดยอือฮนะนนีว่า อ่านี่อยู่ในกิ่นพี่น้องเยเนาะเข่าสอบหนึ่งชั้นนี้นี่ประมาณเพิงเติบโตเนาะเด้อประมาณรเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งทำอย่างนเนาะโดยอ่านี่แหละเดออ่าเป็นกองปลาพี่น้อย,ยอ้อาเจ้าอ้อเนาะเมื่อกี้มาแล้วว่าเข่ามื่อกี้มาเลยมาแล้ว,ลวโดย เนี่ยกินเด้อสามีแต่บ่เดินเนี่ยกินกับดินแล้วแม่นว่ายังอันเด้อเด้ดเพิ่นเอาหายไปเอาไม่บ่าวตุ้ยนะอันนี้ว่าอกิ่นคือยังเนาะแก้วเพิ่นดีแก้วโมูหโม่เพิ่นห้ยดูดูดูฮะเดี๋ยวไปหาทั้งพอเจ้าก่อนสักแป๊บหนึ่งเด้อนางขานี่ก่อนแป๊บหนึ่งเนาะ มันช่อมรถช่อมล่างบ้านนี่ยจะได้ขี่อยู่บ่อมาหนิจะได้ไปแก้น้าอยู่บ่อหนิอย่างว่าได้ได้อาย่างโอ้โตขี่คนขึ้นกรอนออกเวิร์ดนสิบน้ำมันนี่งเฮ้ยบ่แหละนี่เนาะเฮ้ยบ่แต่นี่ยสิได้บ่อยตึกทีโดอันนี้เนาะโลบุลแหละอันกระถางนี่ใครอยู่มีน็อตมีอย่างครบเลยนี่เนาะ ừ. ừ. số nọ nha này cái mi thang đĩa cứ biển thôi nơi mình tập biển ừ. mì điều là cô đôi cúi tay là cái tay nóng thang chú rồi một chú một đại <laughs> chân đi là một đang co đây xong ừ. năm ăn bớt bỏ bỏ แต่ตัวนี้มันด้วมันออกเบิดได้พวงหนึ่งนี่ใชอกว่าเบิดมันอยู่เบิดมันอยู่เบิดง่ายหันเข่านี่คือสิติดได้บาทนี่ใด่ใช่จัดหันเข่าหล่อบ่โดยหันเข่าได้ใช้ล้อมมึงยุ่งห้าบาทนี่แหม่มันแหวว่ามันแม่มบ่อก็ชิง่ายแท้แค่ก็ชิ่งได้เดียบ่อได้เองคิดว่ามันโย่ออกเบิดได้อ่ามันบุกอ่า Bụt bầm nữa Rồi oh. Bên, Cà Bìu, Bên Cà Bìu, Cà Bìu, nó, Cà Bìu, nó bà, rồi. Cà Bìu, có biểu Bên nó có biểu nó có tì vào đây Có ừ. Rồi rồi Hả, <laughs> à, chờ đi khói xóm nó ai nó Rồi rồi นั่งพุ่ธก้อนบานด้เนาะ, <No. S 1> อะพอดีเอาเขา่าน้ามในยูนใกกินมะม่วงให้เนาะ,ะนั่งน้ำกานก้อนนดยฮะโอเคเนาะนอะ้เนาะนี่เด้ออันเอาเดินทางมาก,กัมามบมะม่วงในยูนใกกินเนาะมีเ <No. S 1> นี่แหละคือเห็นน,นีน่เนาะเข่ามะมา่าปลากระปองเป็นเกลือ, <No. S 1> อปลาหลกเป่งน,นัวเนาะ เลยนากาเสื้อผ้าอีกกระเป๋าบักไงเลือกไส้ซอยเบิ่งหน้าเด้อเลยเลยเลยอ่านี่กาหาเป็นเนื้ออยู่เนื้อกินได้เด้อเป็นของทางพอตุ้ยนาการม่ตุ้ยเนาะอ่าที่เพิ่อนจะดสวยให้เจ้าหน้ามดานนี่เด้อแล้วกับข้าหอมประแพนี่เป็นของทางอันน่ะอ่ามีตู้เนาะเพิ่นอยู่บ้านประทานห้างเฮานี่แหละมีตู้นี่กดอ่าเพิ่นเก็บไว้เพิ่นบม่ได้ใช่แต่เพิ่น เอาหอยห้ามามอบครอบครัวะอะไรก็แล้วแต่เพื่นวะเนาะเขาเลยมามอบให้เจ้าอะไรอ่าดึงออกมาอะไรเบื้องเนาะปลาตัวไรใส่โบได้กัดเอาไว้เนาะตัวไรใส้กับเบื้องง่ายเด้อตุไรกัดต้องไรใส้แล้วเพื่อนเอามาไห่มันต้องฝากอุ้มใจเราดีโดยการเอาไปชักไปยังเบื้องเนาะโดยโดยอ่ากรมีแต่ว่าอ่าจะให้ทางอ้ายเนาะแล้วก็ทางน้องตองอ่าฝากขอบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพื่อนเด้อทางโอตุ้ยแล้วก็นมันตุ้ยเนาะเพื่อนได้ครับไปชมอยู่ในตอนนี้หน่อยเนาะอ่ะ เอาแมตุยพอตุยเด้อขอบใจให้รายขอบมาขอบโมกขอบใจให้รายธาตุมือนีให้ได้เขามือแรกได้บาทนี่ให้ให้ได้เจ้าได้เงินดักเงินแสนได้บาทนี่ให้นอนดับอะไรเจ้เงินหมื่นตื่นขึ้นมาอะไรเงินแสนแบนเมื่อมาให้ได้แก่มืนอนี้โคตรปากคตดมีโคตรอีดูโคตหน้าเด้อไวยบกเป็นหาดบ่หายขาดเป็นว่างไ้ทุกสิ่งประการขออห้สุสิ่งดีๆแต่งเต้นเขาไปหาแม่ตุยพอตุยได้บาทนี่ได้ ให้สิบบันซาหาบัญดื้อทุกสิ่งประการป่าธนาสิ่งใดข้อให้ได้สิ่งนั้นเด้อให้มีคนนำหน้าถือตาสิบบันซาหาบัญดื้อได้บาทนี้สาโต้เนาะอะต้องตองเนาะขอบใจทั้งแม่พ่นแน่เนาะขอบใจละลายเด้อทั้งแม่ตุ้ยพอตุ้ยเด้อคอยรับเหตุร้ายเด้อคอยมีความสุขเด้ออ่ะเนาะโอเคเนาะไอ้เนาะเด้อไปเด้ออ่ะบัณฑิตา พากันเก็บเมียนบุรบัดอเดอร์บานิเดอร์เนาะดโดูใหสิเดินทางก่อนเนาะให้มีสุขภาพเก็บแข็งได้บาดนี้ไปไซกับมีคนนำหนาทือตาได้หายซาคือกองกองเพศได้บาดนี้ได้หายซิบานซาหาบานดื้อได้ให้มีสุขภาพเพ็มแข็งให้ต่อหลูกต่อล้านจะสีแล้ว พิ็ภสปาดบุญไหายดุหาร้านจะสีกกษัาริยาทุาทุได้บ่าโดย่ะไ้ครับก็เด้อน้องตองเด้อบันนี้เด้อเด้อเด้อได้เนาะสบายดีพี่น้องก่อนเนาะสบายดีเออขอไม้เนี่ยเนาะฮะบันนี้เก็บเมียนบดละบาดเอาเด้อบันนี้เด้อโดยโดยเก็บก่อนบันนี้พี่น้องเนาะาทุกหอนเอ้าบันนี้พี่น้องเย สำหรับทั้งรถนี่เพิ่นก็มาลุ้นนํากันพี่น้องเนาะจักสิซ่อมได้หรือบ่ก็บิวเสียเบิ่งนี่พี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งชมบรรยากาศอันน่ะเสาบ้านเฮือนซานเอาอีกรอบนึงก่อนเเนาะเสาเพิ่นก็นี่ก็โอ้ยคือสั่นแท้นี่พี่น้องเนาะอ่าถ้าเฮ็ดทรงใดนี่ต้องต่อขึ้นได้นีพี่น้องเอ้ยต่อล่างขึ้นเนาะเสาแค่2เมตรอ่า3เมตรนึงพี่น้องเอ้ยเนาะเสา3เมตรน้อยๆเองพี่น้องเอ้ยอ่าทั้งดก็พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยกาเพิ่มเติมมากพี่น้องเนาะสำหรับทางอันลินบ็อกพี่น้องเนาะสำหรับต่อเติมบ้านดินซ่านของทางน้องตอกนี่พี่น้องเนาะพอดีกับมีทางผู้ใหญ่ใจบุญพี่น้องเพิ่นกับฝากเงินจำนวนหนึ่งมาแล้วพี่น้องเนาะมีอยู่สองท่านสามท่านพี่น้องเนาะฝากสมทบมาพี่น้อยเอาเป็นว่าเดี๋ยวบุเชียงกะจะมาซื้อมามอบเป็นลินบ็อกเป็นวัตถุต่อเติมบ้านดินซ่านลราเนี่ยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาติดตามพับส้มน้ากันบ่าวบัวเชียงจะมอบเป็นวัตถุแบบใดเพี่อน้องมามอบให้ทงางครอบครัวของทางน้องตองพี่อนหน่อยเนาะแต่หลักๆทางอันเปลี่นบอคฮานี่มีแน่นอนพี่น้องเน่ยเนาะโดยสำหรับคลิปนี้กับบัวเชียงกับมาเป็นสะพานบุญให้ทางพ่อตุ้ยและกับแม่ตุ้ยเด้อพี่น้องเนาะบัวเชียงกับในน้ำสะพานบุญพี่น้องเนาะต้องขอบคุญขอบคุณทางพ่อตุ้ยและกับแม่ตุ้ยอยู่ทังต่างประเทศเพื่อนเนาะขอให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปาจะจากโรคภัยกระเจ็บทั้งปวงเด้อเนาะพอทำการทำงานาธุรกิจอีกยังในตอนนี้เพียงเนาะก็ขหอ,อให้ธุรกิจการงานาหุ่งเฮืองในการที่การงานตลอดปีละตลอดไปพี่นอ้องเนาะสำหรับคลิปนี้กาบเช้งสิคอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเพื่อพี่น้องเนาะไปแล้วสบายดีและสวัสดีพอแม่พี่น้องกันเบอร์สุขุสุขนพี่น้องเนาะสบายดี